พี่หน่อยที่มีวอคนนี้พี่คนนี้ ลุ้นค่ะทางทีมข่าวเราเองก็ลุ้นค่ะคุณผู้ชม
ลงลากแล้วก็ข้างล่างขยับมีการขยับนิดนึง แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า
ตอนนี้นะคะทางฝั่งตรงนู้นเจ้าที่กำลังพยายามลากเรือนะคะลองลากต้องใช้คำว่าเป็นเป็นการทดทดลองนะคะลองลาก ใครร่วงอะคะ
คนขับเจ็ตสกี
เอ้าแล้วเราช่วยยังไงอะพี่
เขาปีนเขากำลังปีนขึ้นอ่ะพี่เห็นว่าเขาปีนขึ้นมาแล้ว
ไปบ้างนะคะ
มันคงแพงคงคงคง
อ๋อคุณผู้ชม นี่นะคะเมื่อกี้พี่เมื่อกี้พี่ที่ขับเจ็ตสกีนะคะล่วงล่วงล่วงจากเรือนะคะแต่ว่าตอนนี้ขึ้นมาได้แล้วนะคะ
แล้วน้ำมันไหลอ่ะ
โอ้ยภาพไม่ชัดเลยอ่ะสักครู่นะคะ ภาพมันเบลอ พี่ขึ้นมาได้แล้วใช่ไหม อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยแกเอาขึ้นแล้วเนี่ยได้ ขึ้นได้คนนึงอีกคนนึงอยู่ข้างหลังอยู่
อ๋อ
แล้วเราก็ไหล
เรามีใครเข้าไป save หรือยังอ่ะ
ค่ะกำลังกำลัง เขากำลังไปช่วยอยู่
โหคุณผู้ชมอันนี้เป็นภาพ สดๆที่เกิดขึ้นเลยนะคะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ พลัดตกเรือนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีมีเรือ ขับเข้าไปช่วยแล้วนะคะ ขึ้นมาหรือยังคะ
เจ้าที่ขึ้นนะครับแต่เรืออยู่ตรงนู้นเรืออยู่นู้นดูเรือดีกว่าครับ
อ๋ออันนี้
อันนี้ขึ้นแล้วไม่ต้องไปห่วงครับไม่เป็นไรแล้ว
ปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะพี่
ไปแล้วครับไปแล้ว
ทำไมถึงร่วงอะคะ
น้ำมันแรง
น้ำแรง
น้ำมันแรง
บางทีเจ็ตสกีก็เอาไม่อยู่ใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าเจ็ตสกีใช่ไหมคะ
อะไรก็เอาไม่อยู่ น้ำมันแรงเกิน เป็นตรงนี้เป็นเป็นวงน้ำวนด้วย
อ๋อ
เป็นวงน้ำวนด้วยแรง โอเค ลาก
ตอนนี้เริ่มลากแล้วนะคะ คือลองลากดูเพื่อที่จะสำรวจดูว่าเรือที่อยู่ก้นแม่น้ำเนี่ยค่ะ มีมีความเคลื่อนไหวหรือเปล่า สวัสดีคุณผู้ชม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะคะที่รับชมการรายงานสดจากอีจันอยู่ตอนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทีมงานสู้ค่ะ ถ้ามีความผิดถ้ามีการผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเรามาเกาะติดกันตั้งแต่ตอน ตอนเที่ยงแต่ว่าเรามูฟมาจากลพบุรีเนาะแล้วก็มาเกาะติดกันที่อยุธยาเลยนะคะ พยายามมา เกาะติดสถานการณ์เพื่อให้ลูกเพจได้รับชมนะคะ ทางทีมข่าวเราก็พยายามเต็มที่เช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะน้ำแบบน้ำกระแสน้ำแรงมาก เป็นกำลังใจให้ทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะเขาทำงานกันทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ แล้วก็ภาพเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นก็คือภาพที่เจ้าหน้าที่ ประสบเหตุนะคะตกจากเรือแต่ว่าปลอดภัยนะคะแล้วก็ ใช่ค่ะพอเป็นน้ำวนแล้วอันตราย
ระวังสะดุด
อะไรนะคะ
ระวังสะดุด
อ๋อระวังสะดุด
นะ
ขอบคุณนะคะ อันนี้เรือกำลังทำอะไรอะคะ
ลากเรือเข้าไปตรง โรงแรม มันหลบน้ำอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แผนคือยังไงเขาจะลากให้ไปชิดกับขอบ
เออตอนนี้
ยิ่งดึกน้ำยิ่งแรงใช่ค่ะยิ่งดึกน้ำยิ่งแรงแล้วก็ยิ่งอันตรายนะคะ
สัมภาษณ์ได้นะ อันนี้นักประดาน้ำไปไหม
อ๋ออันนี้พี่ลงไปเป็นชุดแรกเหรอคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ด้านล่าง อยากสอบถามเลยว่า อันนี้เดี๋ยวพี่ถือถือไมค์ได้เลยค่ะ
ครับผม จะถามว่าอะไรครับ
เดี๋ยวจะพูดนะคะเดี๋ยวขอซูม
ครับ
อ่ะอันนี้เป็นพี่นักประดาน้ำชุดแรกที่ลงไปเหรอคะ
ครับผมชุดแรกก็ลงไปครับ
ความยากเป็นยังไงบ้างคะด้านล่างน้ำ
เป็น ก็กระแสน้ำแรงครับดับแรกกระแสน้ำแรงแล้วก็ความยากคือเราจะต้องเอาเชือก ยี่สิบไอ้ห้าสิบมิลน่ะลงไปผูกกับ แม่ย่านางกับตัวแม่ย่านางของหัวเรือครับเพื่อที่จะดึงดึง ดึงเพื่อจะพาไปฝั่ง แม่น้ำป่าสักเพื่อน้ำมันเบากว่าเพราะว่าการทำงานจะง่ายขึ้นครับแต่ตอนเนี้ยคือที่มันยากเพราะว่ากระแสน้ำมันแรงเราไม่สามารถนำเชือกเส้นใหญ่น่ะ ลงไปถึงเส้นที่สองเนี่ยลงไปถึงตัวเรือได้เพราะว่าน้ำมันแรงมาก
ตอนนี้ผูกได้ทั้งหมดกี่เส้นแล้วคะสองเส้นแล้ว
สองเส้นแล้วครับตอนนี้ได้สองเส้นแล้ว
คือต้องต้องผูกให้ได้กี่เส้นคะสามเส้นใช่ไหมคะ
ตอนนี้สองเส้นพอลากได้ครับเราก็พยายามจะลากไปที่ที่มันเบาน้ำเบากว่านี้เพื่อทำงานง่ายขึ้น
แล้วตอนตอนนี้พอลองลากแล้วข้างล่างเคลื่อนตามไหมคะ
ตอนนี้กำลังกำลังลากอยู่ครับ
กำลังลอง
กำลังลากอยู่กำลังทำเชือกทำอะไรเพื่อเรือเรือใหญ่ลากอยู่ครับ
น้ำลึกที่คือลงไปก้นของแม่น้ำเลยไหมคะ
ถึงตัวเรือผมยังไม่ถึงก้นครับแต่ถึงตัวเรือมันอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบหน่อยๆครับ
ยี่สิบเมตร
ข่าวยี่สิบเมตรหน่อยๆครับ ที่ดำเมื่อตั้งแต่เช้าอ่ะ
แล้วมีมีมีนักประดาน้ำกี่คนนะคะ
จะลงไป ครั้งหนึ่งทีมสองคนครับ
ครั้งละสองคน
ครั้งละสองคน
อันนี้พี่เป็นทีมแรก
ครับผมทีมแรกที่ลงไปครับ
ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะในการผูก
รอบหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงครับต่อรอบหนึ่ง
ครึ่ง ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงต่อรอบครับไม่เกินนี้ครับเพราะว่าอากาศอากาศจะใช้ได้แค่ประมาณแค่สี่สิบห้าสี่สิบห้าทีแค่นั้นเอง
อากาศนี่คือ
อากาศอ่าที่อยู่ในขวดถังครับ
ในถัง
จะใช้ได้แค่สี่สิบห้าที เราจะลงไปไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ
ด้านล่างกระแสน้ำแรงไหมคะ
แรงมากครับแรงมากแรงมาก
แล้วแล้วมองเห็นไหมคะเพราะว่ามองจากตรงนี้ก็ขุ่นมาก
ไม่ไม่ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยครับ เกินเกินสองเมตรไปก็ไม่เห็นแล้วครับ
คือเราใช้วิธีการสัมผัสเอา
ค้ำอย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
ค้ำอย่างเดียวเลยครับ
อันนี้คือตอนนี้คือกำลังทำอะไรคะพี่
อันนี้เขาน่าจะ กลับเรือไม่รู้ชุดไหนเขา
อันนี้เป็นเรือที่ลากหรือเปล่าคะไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เรือที่ลากเรือที่ลากเขาจะลากไปฝั่งนู้น
อันนี้พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อมดครับ
พี่มด
ครับผม
เป็นทีม
ที่ปราการค้นหาใต้น้ำของกู้ภัยอยุธยาครับ
อ๋อเป็นของกู้ภัยอยุธยา
ครับ ครับผม
มีลูกเพจบอกว่าสู้ๆนะคะพี่เก่งมากเลย
ครับ
ด้านล่างด้านล่างมืดไหมคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มืดร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วตอนนี้กำลังมีทีมนักประดาน้ำลงไปอยู่ไหมคะ
อ๋อตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับรอลากไปทางนู้นอย่างเดียว
คือสรุปเป็นแค่สองเส้นสอง
ตอนนี้เป็นลากลองลากแค่สองเส้นครับ เพราะว่าไม่จะไม่พยายามให้ คือตอนแรกเส้นเดียวอ่ะมันลากได้แต่ว่า ด้วยเขาว่าเขากลัวที่ เส้นที่ผูกไว้มันจะขาดถ้าลากครับ แล้วก็เลยต้องผูกไว้สองเส้น ถ้าขาดเมื่อไหร่ต้องนับหนึ่งใหม่หมด
ค่าอะไรนะคะ
ถ้าเชือกขาดอะเวลาลากอะเราต้องนับหนึ่งใหม่เลย
อ๋อแล้วมีเชือกขาดบ้างไหมคะ
ยังไม่มีครับตอนนี้ไม่มีครับครับผม
ยังไม่มี
เพราะตอนแรกลากลากมาลากได้ลากได้ไปหน่อยเดียว ที่ลองลากเส้นเดียวแต่นะกระแสด้วยกระแสน้ำเขาอยู่ เรืออยู่ขอบขอบของน้ำวนพอดี มันก็เลยกระแสน้ำมันยังแรงอยู่
ลักษณะของเรือที่อยู่ มันเป็นยังไงคะตะแคงนอนคว่ำ
คือตอนแรกตอนแรกที่ลงไปเจอครับเรือเรือหันหน้ามาทางทางฝั่งนี้ท้ายอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ตั้งอยู่ครับ ตั้งอยู่ แต่ตอนนี้น่าจะหันหันหัวไปทางนู้นแล้วเพราะเขาลากรอบนั้นลากไป
แล้วตอนนี้กระแสน้ำความอุปสรรค มีอะไรบ้างคะพี่มด
ก่อน น้ำก็แรงครับเพราะว่าน้ำแรงขึ้นเรื่อยๆ
แรงขึ้นเรื่อยๆ
เพราะน้ำเขาปล่อยมาเรื่อยๆครับน้ำก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
ตรงนี้เป็นแม่น้ำสองสายที่มาบรรจบกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับตรงนั้นเป็นเจ้าพระยาตรงนี้ป่าสักครับ
ด้านซ้ายเป็นเจ้าพระยาด้านขวาเป็นแม่น้ำป่าสัก
ครับผมท่านี้ ป่าสักครับแล้วก็ไหลมารวมไป ไปทางปทุมครับ
โอ้พี่ แล้วแบบนี้พี่มดมีการฝึกฝน
อ๋อฝึก
ยังไงบ้างคะ
ก็ เรียนครับต้องเรียน ก็เรียนเรียนดำน้ำมาครับ ก็ประมาณตอนนี้ก็สิบกว่าปีแล้ว
กลัวไหมคะพี่
มันถามว่ากลัวไหมก็มีบ้างครับ อย่างที่เนี่ยมันมันยากอยู่แล้ว จุดจุดนี้มันเป็นจุดที่ยากที่สุดแล้ว ตั้งแต่เคยดำมาที่เนี่ยยากสุดแล้ว
ที่นี่ยากสุดแล้ว
ใช่ครับ
พี่มดเป็นนักประดาน้ำมากี่กี่ปีแล้วคะ
ผมเป็นแต่ปีสี่หกครับ
สี่หก สิบสิบไหม
สิบกว่าปีแล้วครับสิบสิบกว่าแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว ครั้งนี้ยากที่สุดเลย
ตรงตรงที่เนี่ยคือวันที่เขาเรียกว่าที่ที่ยากที่สุดแล้ว ของนักดำน้ำครับ
และอันนี้คือแต่ละทีมนะคะที่ลงไปก็คือ ได้แค่คนละครั้งเท่านั้นใช่ไหมคะ
ก็อยู่ที่ตัวตัวเราครับ ถ้าเราไหวแล้วก็ดำได้ถ้าไม่ไหวก็ไม่ให้ดำอยู่แล้ว
ก็ผัดทีมใช่ไหมคะ
ครับในทีม
มีกี่คนนะคะทีมที่มา
โอ้
standby ตรงนี้
เยอะนักดำน้ำของกู้ภัยอยุธยาเยอะครับ มี นักดำน้ำของกู้ภัยมีทั้งหมดอ่ะประมาณห้าสิบกว่าคนครับ
ห้าสิบกว่าคน
แต่ว่าที่ว่าเป็นระดับครูฝึก มีระดับครูฝึกมีระดับนักเรียนที่กำลังฝึกอยู่ฝึกฝนเนี่ยครับมันมีเยอะครับ
เดี๋ยวเรามาดูความเคลื่อนไหวตรงนี้กันนะคะ พี่มดตอนนี้เขาลากลากไปยังไงบ้างคะ
ก็ เขากำลัง ผมไม่เห็นว่าเขาลากไปตรงไหนตอนนี้เขากำลังลากไปฝั่งไปทางป่าสักครับ
กำลังลากไปป่าสักก็คือฝั่งด้านขวาด้านขวามือนะคะ
ครับเพราะทางป่าสักน้ำมันเบากว่า
อ๋อทางด้านขวามือน้ำจะเบากว่า
ใช่ครับ กระแสน้ำเบากว่า
ใช้เรือกี่ลำคะในการลาก
สองสองลากสองสองลำครับ
ตอนตอนแรกตอนแรกเห็นบอกเป็นสามแต่ตอนนี้เป็นสองแล้วเหรอคะ
มันผูกได้แค่ตอนนี้ผูกได้แค่สองสองสองเชือกครับ
อ๋อคือเชือกหนึ่งเรือลำหนึ่ง
คือ ใช่ครับเชือกหนึ่งเรือลำหนึ่งคือเดี๋ยวพอเขาพาเข้าไปกระแสน้ำเบาขึ้นอ่ะมันก็อาจจะลงไปผูกได้เพิ่มอีกเรื่อยๆครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมขอบคุณมากนะคะพี่มดขอบคุณค่ะ
ครับ
ทางทีมข่าวเราก็เพิ่งรู้เลยนะคะว่า ได้เจอกับทางพี่มดพอดีพี่มดเป็นทีมแรกนะคะที่ลงไปผูก เชือกเส้นที่หนึ่ง ตรงหัวเรือนะคะความยากลำบากที่เราได้ฟังเมื่อกี้คือมองไม่เห็นต้องใช้วิธีการคลำมาค่ะคุณผู้ชมคือใช้วิธีการคลำเพื่อที่จะ ไปผูกเชือกตรงหัวเรืออันนี้คือความยาก ซึ่งพี่มดบอกว่าเป็นเป็นนักประดาน้ำเนี่ยมาประมาณสิบกว่าปีแล้วครั้งนี้คือเหตุการณ์ที่เขาเจอแล้วก็ยากที่สุดในการทำงานนะคะ ฟังแล้วขนลุกเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นนาทีชีวิตจริงๆซึ่งตัวของพี่มดเองก็เสี่ยงค่ะเจ้าหน้าที่ทุกคนตรงนี้ก็เสี่ยงค่ะในการทำงาน เป็นกำลังใจทางทีมข่าวเราก็เป็นกำลังใจให้กับทางพี่ๆกู้ภัยทุกคนนะคะ ตอนนี้ เรือสองลำกำลังลองลากนะคะลองลากเรือที่อยู่ใต้น้ำอยู่นะคะ คุณพี่อย่าทะเลาะกันในไลน์นะคะ เรามาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ดีกว่าเนาะ สวัสดี หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะคะที่รับชมอยู่ตอนนี้ ยิ่งมืดน้ำยิ่งแรงนะคะ